สวัสดีครับผมพบกับช่างอุดและพี่น้อง สวัสดีปีใหม่สุขุสุขคนเลยครับผม มื้อนี้มาหากินปีใหม่พี่น้อง บ่มีแนวฝากพี่ฝากน้องก็ฝากปลาเผานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บบ่น้อพี่น้อง มากินไก่เด้อพี่น้องมื้อนี้มากินปลาเผาอยู่โคราช ปักธงชัยเนาะคุณพ่อเนาะ ปลาแม่น้ำเฮาตัวนี้ตัวใหญ่ๆ มีทั้งปลาทั้ง หมู ครับเอาแบบบ้านๆเฮานะพี่น้อง ครับ ปีใหม่สิมาฮอดแล้วก็ พี่น้องคิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ แนวบ่ดีก็ถิ้มไป ปีใหม่มาก็มีแต่สิ่งดีๆครับผม โรคภัยไข้เจ็บก็ไปไกลๆเด้ออันโรคอิหยังก็โรคทาง พี่โคเพิ่นน่ะ <laughs> มาหลายปีแล้วปีนี้อย่ามาเถาะปีหน้าอย่ามา ครับผมปลาเผาแซ่บๆ พู้นน่ะคุณพ่อกำลังจัด ดูขางกันว่าซี่โครงหมูเนาะพ่อ
เนื้อ
โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ ขออนุญาต เปิดคลิป ต้อนรับปีใหม่นะครับทุกท่านก็ ทีมงานกำลังสิ ทำพิธีแล้วครับ เริ่มสิ ค่ำ ก็สิได้เวลาแดดร่มลมตกจวดเด้อพี่น้อง
โอ้มันเดี๋ยวโอ้ยมันยังบ่ได้ออกเลยของแซ่บ
โอ้แซ่บนะพ่อเนาะ ป่าซาเลยเนาะพี่น้อง
เพิ่นไปเฮ็ดนี่แหละแม่
มีแต่แนวแซ่บๆเลยพี่น้อง
หลายแนวโพดเพิ่นแต่ซึ่ง ไอ้แต่บ่กินก็สิเน่าเด้
เอาพ่อ ให้พรปีใหม่นะ
เอ
วางใด
อวางแล้ว
ปีใหม่มาวางใดให้ลูกให้หลานตัว
เอา
บ่กินก็สิเน่าอีก
ว่าพอเป็นด้วยพ่อก็ได้
ฮะ
<laughs> ว่าพอเป็นน้ำ เอาโลด
<laughs> ให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแฮงเนาะ
ให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแห้งแล้วปีใหม่
เออ ปีใหม่ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง
มีแห้งให้ร่ำให้รวย
ร่ำให้รวย
เนี่ยมีไข่มีหนาวอย่างโรคกันได้กันพัดไปได้ทุกจ้างทุกแนวซะ
ครับผม ครับ
โอ้ยหลายเลย
อยู่ดี
ครับ
กินดี
ครับผมเอาขอบคุณครับคุณพ่อ
ครับ
ครับคุณพ่อเพิ่นให้พรปีใหม่เอาเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้เจมาเอากล้องไอ้
อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับผม
เจ็บ
ก็เอาสั้นๆเนาะพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ
คุณไม่เอากล่อง
ผู้ใดไม่ปลาเผาก็เปิดคลิปนี้กินเด้อพี่น้อง <laughs> กินกับปลาเผานี่ละ แซ่บๆเหมือนกันครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ
ดูจานบ่ยัง